ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ นี่มาดูอีก หนึ่งปัญหา ขี่มาดีๆนะครับไฟรูปเครื่องโชว์ ไฟอันนี้ เกิดจากอะไร เกิดจากเข็มนะครับ ไอเข็มวัดความเร็วเนี่ย มันกระตุก มันจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเวลาโดดคอสะพานเหมือนสายหลวมสายขาดอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้ว มันไม่ขึ้น พอมันไม่ขึ้นปุ๊บ เนี่ย ตัววัดความเร็ว เข็มวัดความเร็วไม่ขึ้นไฟก็โชว์นะครับ เป็นไฟรูปเครื่องเด้งขึ้น แต่ไม่ต้องกลัวนะครับไฟตัวนี้ขับได้ มันเป็นแค่ไอ เซ็นเซอร์วัดความเร็ว ที่อยู่กับเกียร์ครับเคยเปลี่ยนไปตัวหนึ่งแล้ว อันนี้ตัวใหม่ก็เริ่มจะมีอาการอีกแล้วสงสัยโดนน้ำโดนอะไรเยอะมั้ง หรือเวลากระชากเกียร์ออกตัวอะไรประมาณเนี้ย รอบเฟืองมัน ขึ้นเร็วเกินมันไม่ทัน ก็เลยทำให้ ตัวไอ้วัดความเร็วเสียนะครับ นี่ขนาดเปลี่ยนไปแล้วตัวหนึ่ง เห็นไหม ไม่ต้องกลัวครับไฟตัวนี้ ขับได้ จะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือคันเร่งออก ถ้ารถไม่ได้รีแมปก็จะไม่เห็นนะครับว่ามันกระตุก คันเร่งจะมีกระตุกหน่อยถ้ารถพวกรีแมปมาใส่กล่องมาถ้าไฟตัวนี้เด้งนะ มันจะมีเหมือน กระตุกนิดๆอ่ะ นี่ครับ แต่ขับได้เครื่องไม่เคกไม่ drop ขับได้ปกติ มันจะขึ้นขึ้นลงลงไอ้เข็มวัดความเร็วเนี่ย วิธีแก้ ถ้ามันไม่ขาดเลยเหมือนขี่ไปแล้วมันขึ้นหรือไม่ขึ้นแล้วมันเด้งปุ๊บ มาจอด จอดสักพักบางทีก็หาย บางทีก็ไม่หายก็ไม่เป็นไรครับ ขี่ไปเวลาเราจอด ตอนถึงบ้านเดี๋ยวมันก็หายไปเองถ้าเซ็นเซอร์เราไม่เสียเลยนะ มันแค่ ขึ้นขึ้นลงลงนั้นได้ แต่ถ้าเสียก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ครับ ตัวเท่าไหร่ไม่รู้ 400-500 นี่แหละ ที่อยู่กับเกียร์เซ็นเซอร์วัดความเร็ว ของ D-Max เชฟเก่าตัวเดียวกันนะครับ เนี่ยนี่เป็นเชฟตาหวาน แต่เป็นตัวเดียวกันกับ D-Max เก่า ไม้เดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน ก็ลองไปซื้อมาเปลี่ยนกันได้ครับ ถ้าของใครมันขาดแบบมันไม่ขึ้นเลยแต่นี่ของผมมันขึ้นนะครับ เวลาโดดคอสะพานเหมือนสายหลวมหรือมันขาดในอะไรสักอย่างนี่แหละมันจะตก วิ่งอยู่ดีเข็มก็ตกฟุบลงมาศูนย์เลย ขี่ไปสักพักมันก็เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นเด้งลงแล้วทำให้ไฟโชว์ โอเค เอาไปแก้ดูครับ จอดเฉยๆก็หายครับ หรือใครมีที่ลบโค้ดก็ลบได้ครับ ลบแล้วก็หาย ถ้าลบแล้วเข็มไม่ขึ้นไม่หาย ก็ต้องซื้อเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ เป็นแนวทางครับคลิปนี้ครับ เป็นประโยชน์ครับใครหลายๆคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่างยาโมดิฟาย สวัสดีครับ